เอามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง นำเลยครับดึงเลยครับ โอ้เบรกติดปะเนี่ย เอาคลายแล้ว โอ้โห ไม่ ไปแล้วครับไปแล้ว มานะฮะมาดูกันนะครับวันนี้มา เอารถนะฮะอยู่ที่เกษตรวิสัย นะฮะ มีรถอยู่ห้าคันนะฮะจะเป็นรถน้ำเกือบหมดแล้ว นะ มาดูคันนี้ก่อนเลยนะฮะเป็นเจ้าคุณปู่หัวเหล็ก นะถังเป็นของเหลวนะเป็นถังน้ำนะฮะเขาเป็นถังน้ำมันเอามาใส่น้ำนะใครหาถังหกล้ออยู่นะฮะมีอยู่หลายใบอยู่นะฮะตัวนี้ เป็นเครื่อง หก บี บี นะฮะนี่มีเอาคันเอามาใช้งานเลย นะฮะคันนี้ นะฮะ งานแรกครับงานแรกไม่มีรถวิ่งครับ ก็เลยเอามา ลากครับมีห้าคันด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีคันไหนบ้างนี่อีกครึ่งคันนะฮะ อีกหนึ่งคันตัวนี้ถังจะสวยหน่อย นะฮะ พอพอ นี่แต่เจ้าคุณปู่ทั้งนั้นเลย ตัวนี้จะเป็นหัวไม้นะฮะหัวกึ่งเหล็กกึ่งไม้ นะใครถามหาถังน้ำนะ ว่าอยากได้ถังน้ำนะตัวนี้น่าจะเป็นถังน้ำรถ งานก่อสร้างนะฮะ มี ถังปั่นด้วย เอ้ย โอ้โหไฟแตกภาพเลย โอ้ ติดเกียร์เปล่าติดเกียร์เปล่า เอามาไปไป ติดเกียร์ไว้ทุกคันเลย อ่ะนี่อีกหนึ่งคันครับ เจ้าคุณปู อ่ามีเกียร์ฝากด้วยไอ้มีเกียร์กลางนิสสันด้วยครับตัวนี้เฮ้ยของไอ้ฮีโน่ มี นะ โอ้ถังน้ำมันสวยเลยตัวนี้นะฮะ อันแน่ได้ใช้งานละ <laughs> นะแต่ส่วนมากจะเป็นเครื่อง หก บี บี หมดนะครับตัวนี้ก็ดูไปเพลินๆนะครับเป็นเฟืองท้ายฟูโซ่นะตัวนี้ นะถังน้ำตัว นะฮะอันนี้เบอร์สอง นะรถเบอร์สองเอาเรียกไปว่าเบอร์สองนะ มีกี่คัน ยางเก้าร้อยเข้ามามีแต่ยาง พอใช้อยู่นะ นะนี่เราจะเอาไปก่อนสองคันนะฮะ นี่เจ้าคุณปู่ทั้งนั้นเลย วันนี้ เดี๋ยวจะมีอีกสองคันนะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งมาเอาพรุ่งนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้ ทันก็มาเอาพรุ่งนี้ถ้าไม่ทันก็น่าจะเอาวันนี้ โอ้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทรายอันตรายครับเดี๋ยวเผาขาด นะไม่ เฮ้ย เดี๋ยวถอดมามาด้วยกันอยู่สี่คนนะฮะ นี่ยางเก้าร้อยเข้ามาแล้วนะตัดทุกคันนะครับ เร็วนี่ตัดทุกคันเลย ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดู โอ้กันชนตัวนี้มันสบายเลยแล้วเนี่ยมัดข้างหน้าเลย
เด็กลากเข้ามา
เล็กลากโอ้โหของเขา
หัวต้องถอดมันออก
โอ้ย เป็นหยัง
ง่ายง่าย
บอลเป็นหยังบ่ถอดถอดบ่ถอดเป็นหยัง
แล้วไปถอดไปถอด
ฮะ โอ้เร็วๆว่ะท่าน โอ้เฟืองท้ายนะฮะฟูโซ่ นะ ท่อพญานาคนะฮะเอ้นี่ปั๊มน้ำพญานาค นี่มีเกียร์ฝากด้วย เฮ้ยไม่ใช่เกียร์สโลเกียร์เกียร์เกียร์กลางนะเป็นเกียร์นิสสัน อ่ะนี่ โอ้ เป็นเครื่อง หก บี นะฮะ ยางก็โอ้มีหลายเส้นเลยนะยางเก้าร้อยนะฮะมีหลายเส้นเลย โอ้ตะคัดซีโอเค พอได้อยู่หกล้อ นะ อันนี้ตู้น้ำครับ ถังน้ำ มาดูสภาพครับมาดูสภาพนะฮะถังน้ำมันนี่ สวยเลยสองร้อยลิตรเนี่ย เนี่ยอู่สหกิจด้วยนะฮะ เฮ้ยกระเป๋าใครวะ เนี่ย เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นเลย โอ้เลือกเอาคันง่ายๆเถอะวะ เดี๋ยวได้เห็ดไงคือเอาจะคือบ่มัดทางนั้นพี่โอ้ทางนั้นมันง่ายป่ะ ฮะ เอ้ยว้าวน้ำบ่ได้เลยติเลยเนี่ย
มาได้ยังเลย
ฮะ
เอาข้างนั้นก็ดีใส่ดาคุณไหมดาคือบอกไง
เออเข้าใจโย
โอเคดามีอย่างไรให้น้องดู
เอาก็เข้าใจก็ถามละ
ท่านนั่งถอดบ่ครับ
ฮะ
ถอดบ่คนบ่
ถอดบางคนบัวบัว
โอ้โอ้มัน
กันชนน่ะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นยังไง โอ้ตัวนี้ลากถอยหลังต่อกันเลยได้เลยนะเนี่ย มีสลักด้วยเนี่ย โอ้ยางก็พอได้อยู่ ทะเบียนหกห้าด้วยคันนี้ หัวเหล็กหัวเหล็ก หัวเหล็กคานหน้ากว้างด้วยครับตัวนี้นะ เป็นคานหน้ากว้างมีเกียร์ฝากด้วย เฮ้ยตัวนี้ ตุ๊กตามันจะเป็น เจ ซี เอ็ม แล้วนะ แต่คัสซีบุตัวนี้ มีแบตเตอรี่ โอ้พญานาคด้วยครับ ถังตัวนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นไปเปิดดูนะฮะว่ามันผุไหม เนี่ย แต่น่าจะผุแล้วมันมีการป่าแล้ว <laughs> ตัวนี้มีป่าแล้วแต่ถังคันนั้นสวยอยู่ อ๋อเดี๋ยวเอากลับบ้านครับสองคันก่อนนะฮะ เอกสารยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะได้กี่เที่ยวนะครับ สิบโมงสิบเอ็ดโมงละ อ่ะถอยมาถอยมา ถอยมาครับพ่อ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  นะฮะ อ่ะสองคันครับ วันนี้เหลืออีกสามคัน นะฮะน่าจะได้สามเที่ยวนะ เดี๋ยวดูอีกก่อนคัน คันนี้ เดี๋ยวนะ คันนี้ เอาไว้ก่อนมั้งวะคันนี้ มีสลักด้วย คันนี้มีสลักดาก เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวไปดู นะฮะอีกสามคันนะ ว่ามีคันไหนบ้าง วัตถุโบราณ